ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับได้อยู่ดอกครับผมปลาขาวครับโลนึงครับ มาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องครับ มาไหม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 โอ้สามสี่ตัว ให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันไปยาวๆลุ้นน้ำกันไปยาวๆครับผม เสียดายปลาครับผมพี่น้องเสียดายปลาครับ นี่ตัวปลางามๆเลยครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ปลากำลังถือครับค่ำๆเนี่ยจากน้อยครับที่อยู่ จะเข้านึงครับผมพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวบอยคนใช้ Channel ครับแล้วก็ เอฟ ซี ของพี่ฮดินที่อีสานพี่โจเด้อนะครับผม มื้อนี้บ่าวบอยพี่โจพี่ฮดินมาเลาะยกสะดุ้งครับหลังจากที่บ่าวบอยไปขุดมันมานะครับผม เดี๋ยวได้บ่ได้จังไดมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนี้ด้วยครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ มาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องครับ มาไหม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 โอ้สามสี่ตัว ให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันไปยาวๆลุ้นน้ำกันไปยาวๆครับผม เสียดายปลาครับผมพี่น้องเสียดายปลาครับ นี่ตัวปลางามๆเลยครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ปลากำลังถือครับค่ำๆเนี่ยจากน้อยครับที่อยู่ จะเข้านึงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวก็สิออกเมื่อแล้วครับผม มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องสัมพังออกเมื่อครับผมพี่น้อง ยก มาแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวบุ้ยแบบนี้ นี่ตรงงามพี่น้องเอ้ย แห่งคำแห่งถือแห่งคำแห่งหมานครับผมพี่น้อง เพิ่งโตปลาครับพี่น้อง ตัวปลางามๆเลยครับผมพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่สวยๆเลยครับผม โอ้ เก่งหัวหน่อย ดูน้ำกันอีกครับพี่น้อง อ้าวมาไหมมาแล้วหนึ่งตัวเห็นแล้วลิดลิด ดีกว่าเราฟาว ดีกว่าฟาวครับดีกว่าเปรี้ยว ได้หนึ่งตัว
เตียวกับบ้าน
ฮะ
นี่ก็เตียวกับบ้าน
เปรียวเตียวบ่
เออ
ทำไมต้องว่าเตียว
เอาเขาพาว่าเตียว สิว่าเปรียวอีกอย่าง
เปรียวเปรียวมันก็มันก็บ่ถือ
เตียว
มีไหม มีไหมมาแล้วอู้ปรากฏเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยแห่งคำยังถือปะนี่ ปรากฏก็ปรากฏว่า
มันมาจะทำมันเหรอ
ปรากฏว่า
เกมมันก็ว่ามีปรากฏมันถึง
เป็นปรากฏ ปรากฏว่าเป็นปรากฏหนึ่งตัว โอ้ สุดยอดเลยครับผมพี่น้องครับนะครับ ใหม่ๆสดๆ มีอีกไหมมีอีกไหมโดดโอ้ยโดดออกไอ้โจ
ฮะ
โดดออกตัวหนึ่ง
อ๋อห้องไหน
โดดออกสักนี่
ไม่เห็น
ได้มาปลากระไทยหนึ่งตัว อืมปลากระไทยตัวนึงครับงามๆครับใส่ปิงครับผม
นี่โอ้ย
มาบ่พี่น้องมาแล้วหนึ่งตัวหัวเสียบหัวเสียบสองตัวสามตัว สามตัวมาแล้วครับผมปลาขาวครับ โอ้แห่งคำแห่งถือครับผมพี่น้อง คันบ่ว่าหนาวคันบ่ว่าหนาวนี่จ้างก็บ่เมื่อง่ายครับผมพี่น้อง ที่ยกเล่นอยู่นี่ครับ ยกเล่นให้ยงเจาะอยู่นี่ครับผมพี่น้อง
มันไม่ดอก
มีอยู่ด้วยนะ
มันลม
มันมาตอมหัวอยู่ โอ้ได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับผมพี่น้อง ดินมาแล้วบอลมาแล้วพี่น้องบอลมาแล้ว บอลมาแล้วมีไหมโอ้ปลาครับของบอลพี่น้องโอ้
ปลา ปลาของบอล
ปลาขาวก็มี ปลาขาวก็มีครับสองตัว สองตัวสองตัว
บอลปลาของ
โอ้ทำไมหนาวจุงเบย เย็นเย็นเลยครับผมพี่น้องอากาศแบบเย็นเลยครับ
สิบกว่าสิบหกองศาเจ็ดองศา
จากองศาก่อน
ตอนเช้ามันสิบหกสิบเจ็ดองศา
โอ้โตป้า โตป้ากระไทยน้อยซองโต มาแล้วมาแล้วครับ
ถ้าหากฟ้องก็จนดับแนวเบิดบ่ เขาจะเห็นถือนี่ล่ะ
คลิปนี้บ่าวบอยสิตัดเป็นสองตอนนะครับผมให้พี่น้องลุ้นนำกันนะครับผมพี่น้องครับ เพราะว่าเสียดายปลาครับผมพี่น้อง ได้โอกาสมา เฮ็ดคลิปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับผมก็เลยเฮ็ดเป็นสองตอนยาวๆครับ ตัดเป็นสองตอนเอาครับผมพี่น้อง มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ติงแล้วพี่น้องติงแล้วติงแล้วพี่น้องติงแล้ว
ห้าตัว
ห้าตัวครับพี่น้องครับ อ่า ค่ำแล้ว ค่ำแล้วนะจ๊ะ โอ้ตัวปลาขาวปลากระไทยครับผมพี่น้องงามๆครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหยัง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เป็นแผล
เอาออกเนาะ
ปลาน่าจะกัดมัน
ไม่เอาไม่เอาขอบคุณนะครับผมเอาสี่ตัวพอครับ
ปลาอันนั้นปลาใหญ่น่าจะสวย
มาแล้วหนึ่งตัว สองตัวสามตัววู้ โอ้
อันนี้อย่างนี้
อันยัง
เกือบรักจุก
หมานอีกแล้วครับพี่น้องหมานอีกแล้ว ปลากระแยงปลากระแยง อืม ดีดคำว่าอันถุงมือเจ้าของคือก็
ตัวเก่า
เอาตัวเก่าไม่เอาเราก็เอาตัวเดียว นี่เอาปลากระไทยครับผมพี่น้อง
ไปไกลๆเนี่ยลูกเอ้ย
ซอนซานซอนซานดูปลา นั่นสองตัวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยคนชิงลูกหนาว หนาวโอ้หนาว หนาว ไม่ได้ว่าเอาดิพี่น้องหนาวหนาวครับอากาศเย็น
ปลาหอก
ฮะ
ปลามันหอกที่จีด
พี่น้องตัวปลาครับงามๆครับ
คันมันลงไปเบิดก็แล้วเลย
ฮะ
คันมันลงไปเบิดก็แล้วยกบ่ได้เบิด
อืม เออมันจะไม่ได้ห้าบาทจริงๆเหรอเนี่ยตัวหนึ่งโอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยสมัยเย็นเถอะหนาวมือ ลมหนาวมาอีกแล้ว อากาศไทยครับพี่น้อง
อีกสองบาท
อีกสองบาทครับอีกสองบาทจะขึ้นแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ เริ่มชันข้างกระเตอตีกันแล้วครับ มีไหมมีไหมมีไหมมาแล้วมาแล้วขาวๆครับสองสามตัว
เนี่ย
ปลาขาวสองกระแยงหนึ่งครับ ปลากระแยงตัวใหญ่เอาอยู่ปะนะ ไม่เอาปล่อย ถ้าไม่เอาเขาก็ปล่อยเขาไป เนี่ยตาทำคำจุนโลกา เอาแต่ตัวเขาเอานี่แหละครับผมพี่น้องปลาขาวครับนี่ปลาขาวปลาคุยล่ามครับ ตัวสวยๆครับผม นะครับผมพี่น้องลุ้นกันครับ บาทนี้ที่ถือว่าครับผมพี่น้อง ยกมาแล้วหนึ่งตัวตำสะดุ้งตึกตักตึกตักสองตัว
บ่อนสองบาทก็มาสองตัว
บอลสองบาทก็มาสองตัวนี่เออตั้งหัน มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับมาเบิ่งตัวปลาน้ำกันครับผมพี่น้อง ตัวปลาตัวปลา นะครับ ตัวปลางามๆครับผม ลุ้นน้ำกันครับ หนึ่งตัว ปลากระไทยครับปลากระไทย อีกบาทหนึ่งบ่ บาทหนึ่งไม่เซา ปลากระไทยครับ
ร้อนอยู่บ่เนี่ย
ลุ้นน้ำกันครับจะออกเมื่อแล้วครับผมพี่น้องโอ้มาแล้วปลาขาวหนึ่งตัว นี่ ปลาขาวตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคนใช้ channel พี่เฮเดียนที่อีสานเด้อนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งปลาในของน้ำกันครับผมพี่น้อง เบิ่งผลงานครับให้ไอ้โจ นี่พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเบิ่งก่อน อ่ายกหน่อย เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปรับแสงก่อนครับผมพี่น้อง นั่นครับผม ได้อยู่เด้อพี่น้องพุ่นนะ ได้หลายอยู่ครับ นะครับได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง พุ่นนะครับผมพี่น้องครับได้อยู่ดอกครับผมปลาขาวครับโลนึงครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวบอยคนใช้ channel เด้อตลอดจนพี่เฮรินที่อีสานพี่โจครับ ขอบคุณความรักความแพงจากพี่จากน้อง นะครับผมที่มอบให้นะครับผม สำหรับที่นี่บ่าวบอยกสิเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ นี่พี่โจเพิ่นกำลังเก็บจอครับผมพี่น้อง